เป็นยางยางตายนึ่งนะครับ นี่พ่นไปแค่สองครั้งนะครับสองครั้งนะปอเนาะแต่เขาได้พ่นแน่นอน
ครับ
สองครั้งนะครับ พอน้ำยางครับ
มาแล้วน่ะ
นี่ครับโอ้ เสียดายเจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับที่สวนข้างนี่ผลให้นะครับนั่น
มาแล้ว
อันนี้นี่กับบ่มีแล้วนะโอ้ นี่ครับ โอ้ ได้เจ้าของเพิ่นได้มาพอเนาะวันนี้เนาะ อืมนี่ครับ ต้นไต่นึ่งนะครับ บ่มีเลยนะครับ สี่ห้าต้นหมูนี่เจ้าของเพิ่นปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ นี่ครับ แหวดวงนี่เลยครับ บ่มีการกรีดเลยนะครับ สามสี่ปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ามีน้ำยางนะครับ นี่ครับต้นนี้ที่ว่านักสุดครับเป็นเชื้อราเต็มหน้านะครับวันนี้มีน้ำยางครับ อืมนี่ครับ โอ
มีแล้วนะ
้ต้นนี้ต้นนี้ออกเร็ว
มาตัวผู้เองอยู่ที่ว่า
อืมนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ขนาดรักษาแล้วก็เว้นเว้นช่วงไปนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ นี่ครับ
การนักขนาด
ต้นหมูนี่นี่แทบจะบ่มีน้ำยางเลยนะครับต้นเมื่อกี้แต่แรกครับ
เป็นมูเลย ตัวนี้ที่เขากากบาทไปหมด
อ๋อเนี่ยเนาะต้นนี้ที่ว่าผมต้นหมีนะ อ๋อ นี่ครับเริ่มเป็นตุ่มยางออกมาแล้วครับ นี่ มีแล้วครับ
หมายไว้นั่นซักมาเลย
นี่ครับอันนี้เป็นต้นที่ว่าสาหัสสุดนะครับหมายไว้เลยครับผมมีน้ำยางนะครับ
มีแล้ว
แล้วพอวันนี้ครับ นี่ครับตั้งหัวยังมาออกดีครับ แต่วันนี้ยางไหลเลยครับ โอ้ น้ำยางมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับกากบาทไปเลยนะครับเพราะว่าผมมีน้ำยางแล้วเนาะพอเนาะ
มีกากบาทไปมี
ฮะ เอามาผลเตียแรกนี่มีเลยเนาะ
มีเนาะ มันมีเลยวันนั้นน่ะที่เขากากบาทไว้เนี่ย
ครับผมเนี่ยครับนี่ครับเปิดมากรีดนี่นะครับโอ้เจ้าของมาครับ